ทีกายุโกโหตุ มหาราช ทจอมปราชญ์นวมินทร์ปิ่นสยาม ห้าธันวาเฉลิมชนมงคลนาม ทั่วเขตกามน้อมถวายพระพรชัย คือจัดแก้วกลางกั้นป้องกันชาติ มหาราชขวัญมิ่งที่ยิ่งใหญ่ ดลประชาทั้งปวงอุ่นทรวงใน นิกรไตรเทิดทูนพระบุญญา เทิดท้ายองค์ภูวนัยชัยเสวต ภูมิพลอดุลยเดชแห่งใต้ล่า เกิดพระเกียรติเทศซองก้องพารา ทรงกฤษดาเฉลิมรัตน์ชัชวาล บวงข้าน้อมบังคมบรมบาท พระทรงปราดพระโลกาเกษมสาร ทีกายุจตุรพัฒน์ภูมิบาล ยั่งยืนนานจักรีวงศ์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายประหยัดอนุสิน ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสระบุรีเขตสอง พร้อมด้วยเหล่าข้าราชการ เจ้าหน้าที่ บุคลากรทุกฝ่าย